กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กับผมนันนะครับ แล้วก็วันนี้เรามาเล่นคำต้องห้ามนะครับ เรา อ่าคอนเทนต์นี้มัน มันมานานมาแล้วแหละ ไม่เคยตามกระแสอะไรทันกับชาวบ้านชาวเมืองก็หรอกครับอันนี้ต้นฉบับมาจากเทพลีลานะใช่ไหม มาจากเทพลีลาแล้วก็ Coach Nay แต่ว่าผมไปดูของ Coach Nay สิบหมื่นมาเดี๋ยวผมให้เครดิตคลิปไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวกติกาเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ในคลิปโอเคเราเริ่มกันเลยดีกว่า ขอดู <laughs> เออ
เริ่ม
เริ่มไว้ใช่ไหม โอเค
กินข้าวยัง
ฮะ
กินข้าวยัง
แล้ว
อร่อยไหม
แซ่บ
อ๋อ
แซ่บมาก
หิวอีกไหม
กลัวฝนจะตกนะเนี่ย
หิวอีกไหม
ใช่ปะกูกลัวฝนตกจริงๆใช่ไหมกลัวฝนตกปะ
ใช่
มีแดดออก
ไม่ตกหรอก
ไม่แต่บางแต่บางทีฝนตกแล้วมันไป
มันมีเมฆค่ะ
มันไปเล่นน้ำฝนได้นะอยากเล่นปะชอบปะ
ไม่ตกหรอก
อืม
เอ้า
หิวไหม
เออน่ะเดี๋ยวฝนมันตกเข้าใจปะรู้ปะเนี่ยเดี๋ยวฝนตก
ไม่ตกไม่ตก
ดู
อ่าโอเคเรียบร้อย
เพลงรู้
เพลงตาย
ดู
อ่าโอเค อ่าโอเค
ก็รู้ทั้งรู้ว่าไฟมันร้อนแต่ยังจะยอมลองเล่นกับไฟ
อ่า โอเค เรียบร้อย เกมไว้
คำว่าอะไร
รู้เหรอ
เออถูกต้อง
ใช่
อุ้ยทำไมเล่นเพลงแต่เริ่มเลยอ่ะ
ก็เห็นมันนิ่งๆไง
กูหิวน้ำอ่ะ
อยากกินข้าวอีกไหม
ฮะเดี๋ยวเมื่อกี้พูดว่าอะไร
กูหิว
ทำไมเล่นเพลงแต่เริ่มเออถูกต้อง
ใช่
อุ้ยทำไมเล่นเพลงแต่เริ่มเลยอ่ะ
ก็เห็นมัน
ลืมมันเสีย ฉันล้อเล่น
ไปมึงไปคนนึง
อยากกินน้ำไหม
เพราะว่าอะไรอ่ะ
double kill
อยากกินน้ำไหม
โถ
อิ่มแล้ว
หิวน้ำไหม
ไม่อยากกินฝนมากกว่า อยากอยากอยากเล่นน้ำฝนอร่อยไม่ไม่เคยกินน้ำฝนไง
ไม่อร่อยหรอก ไม่อร่อย ไม่สนุก ไม่กิน สกปรก
ไม่น้ำฝนกินได้
อยากกินข้าวไหม
ไม่
ทำไมอ่ะ
ไม่
เพราะอะไร
ก็ไม่
ก็เพราะอะไรเหตุผล
อิ่มแล้ว
ทำไมถึงอิ่ม
ก็ก็อิ่มแล้วไง
แล้วทำไมถึงอิ่ม
ก็ก็อิ่ม
เพราะอะไรถึงอิ่มอ่ะ
มันกินแบบเรื่อยๆ
อืม
ก็เลยอิ่มแค่นั้น
กินกินแบบเรื่อยๆคืออะไรวะ
กลับบ้านไปกินข้าวอีกไหม
ก็ไม่รู้ว่ามันจะ อ่าอยากอยากกินเมื่อไหร่
อืม แล้วทำไมถึงไม่อยากอ่ะ
ก็มันยังไม่กระเพาะอาหารมันยังไม่อยากรับอะไรพวกนี้ไงเข้าใจปะ
ทำไม
อยากก็ก็มันไม่อ่ะ
แล้วไม่อยากกินเหรอ
ใช่
เพราะอะไรถึงไม่อยากกิน
ไม่หิว
เอ๊ะถามวนไปวนมาแล้วเราอ่ะ
เอาทำไมถึงไม่อยากกินล่ะ
กูพอรู้แล้วว่าข้างบนหัวคืออะไร
ไม่หิว ไม่หิว
<laughs> ว่าข้างบนหัวพอรู้แล้ว
คืออะไรอ่ะ
ฝนตกไหม
ก็เหมือนจะตกเหมือน
ไม่ตกหรอกวันเนี้ย พยาพยากรณ์ไม่ได้บอกว่าตก
แต่แต่มันตก แต่มันตกทุกวันเลยนะ
ปล่อยให้มันตกไปเถอะ
แต่ว่ามีพายุเข้านะ
ที่ที่ ที่ไหนฝนตกบ่อยสุด
ยิ่งตกอ่ะ อาการแบบว่าอยากกินข้าวจะมา
ไม่เกี่ยว
หิวไหม
ไม่เกี่ยวมันอยากนอนมันง่วง
ไม่นอน
ไม่มันมันมันรู้สึกว่ามันแบบตามันจะปิดเวลา
อยากกินข้าวไหม
ไม่เอ๊ จี้ให้เราอะ
พรุ่งนี้จะกินอะไร
ไม่รู้
ก๋วยเตี๋ยว พูดถึงก๋วยเตี๋ยวแล้วหิวเลยพูดถึงก๋วยเตี๋ยวเออข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ใช่
หิวปะล่ะ
ไม่
เพราะอะไรถึงไม่
เอ๊ะก็อิ่มไปแล้วจะถามซ้ำทำไมวะอย่าจี้ดิ
ไม่อยากถามอ่ะ
โธ่ ดูดูดูทุกคนมันจี้ผมเนี่ยเนี่ยเห็นไหม อ้าว
ก็ถามว่า
ทำทำใจหยิบ
<laughs> ก็ไม่หิวก็เลยไม่อยากกิน
เย็นนี้กินอะไรอ้าวเรียบร้อย
เฮ้ย โดนแล้ว
อ่ะก็ไม่หิวก็เลยไม่อยากกินก็ไม่หิวก็เลยไม่อยากกิน
เย็นนี้
หิวข้าวก็กินน้ำหิวขนมก็กินน้ำหิวน้ำก็กินน้ำ
ไม่หิว
เรียบร้อย
กลัวคำบนหูเมื่อกี้กลัวจะไม่พูดอยู่แล้วนะ
ฝน ตกไหม
ไม่รู้อ่ะโอเค
ฝนตก
เริ่ม
อืม
อะไร
เห็นปะ
ไม่เห็น
เงา
ทำไมไม่เห็น
ทำไม ทำไม
ดูดินะเห็นปะดูดิ
ทำไม
ดูดิ ดูดิเห็นไหมเนี่ย
เออ
โถ
มองอยู่
เมยเมยชอบห้องนี้ป่ะ
อืม
นัดอะ
อืม
นิวอะ
No
ทำไม
เพราะว่า ห้องอายนี่อยากได้ห้องอายนะถ้าแบบว่าเป็นห้องส่วนตัว เป็นแบบว่าอย่างเงี้ย
รอบที่แล้วเพลงมาเก่งรอบนี้มันต้องเก่งดิวะ
อืม แล้วนัดอะ
ฮะ
แล้วนัดอะ
ก็
นัดชอบบ้านอายไหม
มันก็มินิมอลดี
อืม
แบบมันเล็กกระทัดรัดมัน
แล้วมึงคิดว่ามึงจะทำห้องคอมมึงไหมจะแบ่งแบบแบ่ง ห้องคอมอะแบ่งเพื่อห้องคอมอะ
อนาคตไม่แน่เห็นพ่อแม่บอกว่าจะทำบ้านจะทำห้อง
ทำไม
ข้างล่างเล็กๆฮะจะทำห้องจะทำห้องจะทำห้อง
ห้องเช่ามีรองเท้าสองคู่เคียงกัน
ไอ้เมย์คิว
ฮะ
คำว่าอะไร
ฮะ
<laughs>
บ้านเหรอ
ไม่ใช่ดู
ไม่ใช่
อะไรวะ เอ้าคิดว่าคำว่าชอบ
เรียบร้อ
เอ้าห้อง
ย
คิดว่าคำว่าชอบ
อยากอันเนี้ยมีไอเดียดีนะเนี่ยน่าจะเอาไว้แบบว่าถ่าย TikTok คลิปเต้นอะไรเงี้ย
อืม
ชอบรำไหม
อืม
ทำไมอ่ะ
ใครก็จะรำเก่งเท่ามึง เอ้ยไม่ใช่มึงชอบเต้นนี่หว่า
อืม เออเต้นเต้นเต้น อะไรวะ
คำว่าอะไร
เต้นเหรอ
มันจะหลุดอ่ะไอ้นัท
ใช่
เพลงเพลง
นัทนัทจะหลุดอ่ะ
เพลงต้องพูดดัง
เฮ้ยจะหลุดกูถือได้ไหมล่ะ
อ่ะได้
แน่นอนเล่นโทรศัพท์ไหม
ถามน้ำทำไมเนี้ย
อ้าวทำไมไม่เล่นน่ะ
อ้าวก็นอนไง
อืม
หลับไปเลย
ไม่ชอบดูพวก TikTok YouTube หรอ
ไม่ดูดูแต่เฟซ
อืมเรียบร้อยไป
ไม่ดูดูแต่เฟซ เฟซเหรอ
<laughs> ลองดูลองดู
กูมาทำอะไรที่นี่
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
ลองเดาคำตัวเอง
ไม่มีใครจี้เลย
ก็มึงพูดอยู่คนเดียวอ่ะ
เออเก่ง
มึงมองเห็นเหรอ
ไม่เห็น
ไอ้นิวเลียม
ใช่เหรอ
อ่ะลองเอามาดู
ไม่เคยเห็นเคยเห็นคำตรงอายอ่ะ
นิวเลียมอ้าว
กูไม่รู้กูเดาคำที่
เอ้า
ไม่เลียม
เห็น
โอ้โห
ไม่รู้กู
ยังยังยัง
เริ่ม
สามนาที
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ใครเริ่มก่อน
โอเค
เยี่ยมยังวะ
โอเค
เริ่มก่อนไหม
โอเค
ใครอ่ะใครอ่ะใครอ่ะ
ใครกันที่ทำให้ฉันรัก ใครกันที่มาอยู่ในความฝัน
ตายเอง
บ๊ายบาย
อะไรวะยังไม่ทันทำอะไร
ไปเลย
ยังไม่ทันทำอะไรเลยอ่ะ
ตายเองเมื่อกี้นิว
คำว่าอะไร
ลืมแล้วอ่ะ
เพลงตายแล้ว
เมื่อกี้นิวได้
เรา
อ๋อเพลงตายแต่นิวเล่นกูพูด
เรียบร้อย อืม
เออ
เถอะ
พูดอะไร
พูดว่าใคร
ยังไม่ทันเล่นเลย
เคยพูดไปแล้ว เคยพูดไปยัง
เออ เคยเคยไปแล้วไหมเหรอ
พูดไปแล้ว
แล้วเคยพูดไปยังอ่ะ กูก็ไม่รู้
แล้วตอนเย็นกลับบ้านไง
นั่งวินมั้ง
อ้าวไอ้นัทอ่ะ
แล้วแต่นั่งวิน
อ้าวโดนแน
ก็แล้วแต่
จะกลับบ้านไปทำอะไร
่
ทำไมไม่บอก
เล่นเกมนอนหลับพักผ่อน
ก็ไม่บอกทำไมอ่ะ
เดี๋ยว
ไป
เดี๋ยว
ไป
เดี๋ยว
ไป
อ่ะเรียบร้อย
แล้วแต่
ฉลาด จีเนียส
จี บ๊ายบายน้อง
อืม
น้องน้องมาไกลไปแล้ว
แล้วแต่เหรอ
เออ
แล้วแต่ก็แล้วแต่มึงก็แล้วแต่
เออ แล้วแต่อะไรกูเคยกูพูดไปแล้วอย่ามาพูดซ้ำกูอย่า
แล้วแต่ไปเถอะ อ้าวความมันอะไรกันได้เหรอ
ก๊อปปี้ฮะ
ก็ก็ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้
ก๊อปปี้คำกู
ไปคนแรกเลย
ทำไมอ่ะ
อือหือ
เนี่ยคนคนไปคนแรกเห็นปะเมื่อรอบรอบที่แล้วตอนที่อัดรอบแรกใครชนะคะแนนคะแนนที่หนึ่งเพลง
กูกู
อะไรเพลง
<laughs>
อะไรบอกบอก
มึงกลับบ้านไปนอนไป
ทำไม
รำคาญรำคาญมึงละ
เคยกลับแล้ว
ทำไม
เออเคยกลับแล้ว ไม่เคยกลับแล้วมึงไม่เคยกลับบ้านไง ไม่บ้านบ้านช่องไม่มีอยู่บ้างงั้น
ไม่อยู่
อยู่แต่บ้านคนอื่นเขา
จะนี่ไงบ้านนี้ไงอยู่บ้านนี้
อะไรนี่บ้านบ้านบ้านแต่ไอคนติดป้ายให้มึงนี่
เอาชอบอยู่บ้านนี้
ไม่ไม่เข้าบ้านเลย
เจ้าของบ้านเหงาอ่ะ
โอ้ไม่เข้าบ้าน อะไรตายไปแล้วไม่มีสิทธิ์พูดแล้วถีบลงโต๊ะ เฮ้ยคนตายก็คุยกันเหรอ
แรงมาก
<laughs> ขอโทษขอโทษ
ร้องแน่
เออเคยร้อง
ร้องอ่ะ
อะไร
มึงอยากไปเที่ยวพักผ่อนไหม
ไม่แต่ว่ามัน บางทีมันก็เคยไปอย่างแบบพวกทะเลพวกภูเขาไปว่ายน้ำอะไรพวกนี้
ไม่ส่วนมากมึงชอบทะเลหรือว่าภูเขา
ทะเลกับภูเขาเหรอถ้าธรรมชาติชอบภูเขา
ทำไม
มันมันสวย ไม่ว่าจะไปสักกี่รอบกี่รอบก็ไปมันมัน
ธรรม ธรรธรรมชาติดีใช่ไหม
เออ ถ้าไปทะเลมันเบื่อแล้ว เพราะว่ามัน คืออย่างปีนี้ก็เคยไปแล้ว ปีนึงก็เคยไปแล้วมันมันน่าเบื่อ
อืม
ทะเลมึงเคยไปตอนทัศนศึกษาตอนปีไหนมั่งตอนตอนเรียน
ไม่เคยไป
ตอนอยู่โรงเรียนเก่าอะนะ
อืม
จบแล้วนะ
จบแล้วไม่ใช่หรอ
เอาตายแต่เมื่อ
เออและที่เขาใช่เองที่เขาก็ไม่พูดเลยนะเว้ย
เอา เอาตายแต่เมื่อไหร่วะ
พูดต่อยาวไปเรื่อยเลย
นี่ก็ พูดพูดเพลินมาก
เออพูด
ตอนตอนเรียน
ไม่เคยไป
ตอนตอนเรียน
ไม่เคยไป
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน
แล้วเพลิน
เพลินเลย คำว่าอะไร
โอที กูจะไปรู้ไหมเนี่ย
เอาพูดมา
มันมีคนเคย
หย่อนใจ
มันมีมันมี
หย่อนใจอ่ะ
พักผ่อนใช่ไหม
เอามาดู
ใช่
พักผ่อน
พักผ่อนหย่อนใจ
เออพัก
มา
ไม่เกรงใจเพื่อน
นั่งมาอีกนั่งมาอีก
พร้อมระ
รอบสุดท้ายใช่ไหมหรือว่าอีกสองรอบ
พูดพูดแบบว่า
Yes.
รอบ
พูดให้ทุกคนเกรงใจ
สุดท้าย
รอบสุดท้าย
แต่โซนดียัง
อ่า คะแนนแต้มคูณสองป่ะ เอาป่ะ
รอบสุดท้ายเหรอ
คะแนนมันใกล้เคียงกันไหม ไม่บอก
มา รอบสุดท้ายถ้าเกิดว่าใครฆ่าใคร
ไม่มีใครคะแนนเท่ากันเลย
เอางี้ถ้าใครฆ่าใครได้ก็สองไปเลยแล้วก็ใครทายคำถูกก็สองไปเลยถ้าสมมติฆ่าได้สองคนก็สี่คะแนนไป
ก็แต้มคูณ
โอ้ทายคำถูก
เลย โอเค
เออ ก็แต้มแต้มคูณสอง
เริ่ม
ไม่ไม่ต้องทายคำ
มา
โอ้โหไม่ได้เลยมั้ง
ถูกหรอกไอ้เหี้ย อันนั้นกันให้ถูกก่อน
เริ่ม
เบี้ยว
มึงเห็นตากล้องไหมน่ะ
ทำไม
มันยิ้มยังไงไม่รู้อะ
เริ่ม
มันจะนอนอยู่แล้วตามัน
เห็นเห็นคำกูแล้วแบบว่ายิ้มกุ้มกิ่ม
เออ มันจะนอนอยู่แล้วตามันง่วงชิบหายเลย
<laughs> ดูหน้ามันดิดูหน้ามันเห็นคำเราอะ
เออ เนี่ย
ง่วง นอน
ง่วงเหมือนกัน
อืม
ใช่
อะไรเพลงไปกับอายไหมเนี่ย
ก็ง่วงเหมือนกัน
อืม
ไปทำฟันอะ อ้าวแล้วเพลงจะกลับไงเนี่ย
อืม
นี่ก็จะไปทำฟันนั่นแหละ
อ้าว
อ๋อ
อ้าวพูดพูดจริงนะเนี่ย
อ่าแล้วไปกัน
เออแล้วเพลงจะไปไง
ก็ไงเลย
อ้าว
อืม
อันนี้จริงจังเลย
ไม่อย่าฮือฮืออย่างนั้นดิตอบตอบตอบ
เออ
เพลงไม่รักอายเหรอ
เออ
รัก
เมื่อกี้พูดอะไร เมื่อกี้พูดอะไร
พูดอะไรวะ
รัก
อืม
ฮะ
ตายแล้วเมื่อกี้มันพูดเบาๆ
รัก
อ้าวแค่อืมกูก็ตายเหรอ
ลองย้อนกลับไปดูแล้วก็เพิ่มเสียงดู
รักรักรัก
พี่เฉย
พูด
ใครได้
นี่ได้
อ้าวแค่อืมกูก็ตายเหรอ
นี่ถามใช่ เธอพูดไปแล้วเมื่อกี้
เลิฟ
พูดอืม
พูดรัก
ใช่ตากล้องตาตากล้องบอกว่าใช่
พูดรักนิดนิด พูดไหม
เลิฟครับ
ใช่มันพูดนิดนึง
เราได้ยินนะ
ใช่
เลิฟ
รัก
โอ้โหมีอะไร
<laughs> ทำไมทำไมวันนี้ไปไวจังเลยอะ
กี่เสียงตอนหนึ่งเสียงนะฮะ
สามเสียงต่อหนึ่ง
นัดไปไวเกิน
ตามนั้นครับคุณผู้ชมคนตายแล้วไม่มีสิทธิ์พูด
เออนัดไป
ทำไมต้องหน้าแบบนั้นล่ะ
นี่ว่า เมยชอบชอบนอนหรือชอบ
หึ
<laughs>
เมยชอบนอนมันนอนจริงจังมากใช่ไหมมันเตะอายอ่ะอายวินใส่ตลอดตอนมันนอนอ่ะ
กูไม่ได้ผิดอะไรป่ะ
ทำไม
มึงอะแหละโหเบียดยิ่งเบียดไม่รู้คนที่อะไรดิ้นขนาดนั้น
ขอนอนตกหมอน
อะฮะ
นอนตกหมอน
กูตายแล้วยังพันกับกูอีกเหรอวะ
นอนตกหมอนก็มานอนไม่ได้
เขาโวยวายนะเว้ยว่าแบบเออทำไมอันนั้นไม่ได้
อืม
อืม
ขยับไม่ได้
ใช่
<laughs> จ้องใหญ่เลยจ้องใหญ่เลย
กลับไงเนี่ย กลับไงเนี่ย
ก็คือจะนอนกอดไอไอบอกว่าเอาไป
เรียบร้อย ไปซะมึงอะ
ทำไมอ่ะ
ไปไหนอ่ะ
แต่ยังกูต้องให้ใครเนี่ย
ไปไหนไม่ใช่หรอ
ไปนอน
ไม่ได้พูดไปนอนอ่ะ
นี่ดักคะแนนสองคนแล้วคนละหนึ่งคะแนน
โอเค
อะไรไม่ได้พูดไปนอนเลย
เมื่อกี้เพลงพูดเหรอ
ไม่มาคุยกันสามคนเมื่อกี้นิวก็ไม่ได้พูดอยู่ๆมันก็พูดเล่าเรื่องของมันเองกูก็เลยให้สองคนเลย
ได้
เอา
เออ
ตอนเย็นจะกลับบ้านกับใคร
ทำไมมึงไม่ได้พูดคำว่านอนเลย
เออ ไปกับไปกับไปกับ ไป
เฮ้ยมันชนะเฉยเลย
อืมก็ใครจะได้
โอ้โห
คำว่าอะไร
เออคำว่าอะไรพูดมา
ไปกลับเหรอกลับไป
เทไปไปไป
ไปกลับ
เอา ไหนแล้วพูดอยู่คนเดียวก็ไม่รู้เลยว่าคำตัวเองว่าอะไร
แพ้แพ้แพ้ไปเลยแพ้ไปเลย
คำว่าอะไรแต้มคูณสองด้วย
แพ้แพ้
ถ้าทายถูกได้อีกสองนะ
แพ้
เอา
มันคืออะไรเว้ยบนหัวมึง
สาม
อืม
รถ
สองไม่ใช่
ไม่ใช่
แพ้แพ
เสียไปแล้วสอง้คะแนนโอ้
ว่า อะไรรอบที่แล้วอ่ะ
โอเคคลิปนี้เดี๋ยวจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันครับเดี๋ยวผมให้เครดิตคลิปต้นฉบับไว้ข้างล่างทั้งสองช่องแล้วกันทั้งเทพลีลาแล้วก็ Coach Nay สิบหมื่นครับก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยโอเคไว้เจอครับบ๊ายบายครับ